Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ร้องสิ วันนี้กินน้ำลายทาแล้ว เอาเป่าเป่าเลย
อ้าว
เป่า
ให้ของขวัญพี่เพลง
ขอบคุณค่ะ
มาวินแบบแล้วผมล่ะ
ให้โชคดีสุขขีวันเกิ
เดี๋ยวมาวินเดี๋ยว มาวินเดี๋ยวเอาปลาเล็กๆให้เป่า
ด
เดี๋ยวปาดก่อน
เดี๋ยวนะนะ
เกิดได้หวังตั้งใจ
จ้า
เออเร็วเร็วเร็ว
ให้ได้สม
ให้สม
เดี๋ยวแม่แป๊บมีดมาให้
ดัง
ดังฝันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แป๊บก้อนเล็กๆมาให้เป่า
จิตแจ่มใส
ให้ทุก
ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ยศศักดิ์
ให้คนรักมากมีดักตื่
มากมีดาตื่น
น
ใช่ไหมล่ะ
ทำสิ่งใด
ทำได้จงเรื่องลาบลือ่
จงรุ่ล่วงราบรื น
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
อายุยืน
เปิด